ห้ามขึ้นก้อนหิน เอา ห้ามขึ้นได้ไงเนี่ย
อะไรนะ
บอกห้ามขึ้นก้อนหินเออ ถ้าเรามาเราขึ้นทุกครั้งเนี่ย
ปรับ
โต้ง
500เลยนะ
ไม่ล็อกรถใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
ลิฟต์นอนเดือดลิฟต์ไม่ลง
อ๋อนี่ลงเหรอ
อ้าว นี่มันเคยมาแล้วเหรอ
รู้มันก็ไม่ตลอด
แล้วคนที่เขาเข้าไปนอนเต็นท์ดีเอ้ยนอนอยู่โต๊ะอยู่ค่ะ ในใจ
เออเอาตำราเรามาก่อนดีกว่า
เอาตำรามาเปิดมันบอกเหมือนไฮไลท์ เอาตำราแบบนี้ ห้ามทิ้ง
เมืองนครกลางหาวด้วย
ทำถึง
ชื่อโรงเรียน
แต่ก่อนแถวนี้เขาเรียก มองด้านข้าง
นี่คือลานหินต้นไทรนะครับ ที่มอหินขาว รูปทรงหินก็ สวยดีแปลก ต้นไม้ก็โตใหญ่นะฮะ ลมแรงดีฮะ อากาศเย็นสบาย ทางเดินเข้าไปได้นะตรงนี้นะ
เอากล้องไปก่อนนะ หนึ่งสอง
ลุงเขาไม่พกกล้องเขาพกแต่คู่มือ